เลาตาโร่ มาร์ติเนซ ดาวยิงจอมถล่มประตูที่พอชโคตรชื่นชอบ สัมผัส New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มทุกฟังก์ชัน เต็มพลัง Smart Hybrid พร้อมข้อเสนอพิเศษที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ ขอขอบคุณห้างทองภูเก็ต สาขาสี่กอกระทู้และห้างทองทรัพย์เจริญภูเก็ต ตอนนี้มีลายทองเข้ามาใหม่ที่ร้าน สามารถเข้ามาดูได้ หรือติดตามได้ที่ทางแฟนเพจ Facebook ตามนี้เลยครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ RacerBenzch Official ครับ ช่วงนี้ครับข่าวคราวของดาวยิงที่เชลซีต้องการมีหลากหลายคนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นวิกเตอร์โอซิมเฮนที่ค่าตัวแสนแพงครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโร เอลิโอ เดลอเรนติสครับประธานสโมสรของนาโปลีบอกเอาไว้นะครับว่าถ้าใครอยากได้ก็จ่ายมา หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโรนะครับแล้วก็มีข่าวคราวกับอีวานโทนี่แต่ล่าสุดนะครับอีวานโทนี่เนี่ยโดนแบนไป แปด เดือนนะครับทำให้เชลซีครับต้องรีบถอนสมอหันกลับกันให้ควับเลยทีเดียวนะฮะและก็ตอนนี้ครับมีข่าวคราวกับดาวยิงแชมป์โลกอย่างเลาตาโร มาร์ติเนสศูนย์หน้าทีมชาติอาร์เจนตินาคนบ้านเดียวกันกับโพเชติโนที่อยู่กับอินเตอร์มิลานครับถ้าย้อนกลับไปครับในฟุตบอลโลกผมว่าหลายๆคนก็คงจะได้ดูนะครับฟอร์มของเลาตาโรโคตรสากกระเบือยิงได้ห่วยแตกจบสกอร์ไม่คมเป็นอย่างมากสู้ฮูเลียนอัลวาเรสไม่ได้เลยสักนิดนะครับแต่มีแต่นะครับผลงานในเกมลีกของเลาตาโร่ฟอร์มโคตรดีโคตรโหดเลยทีเดียวนะครับผมเลาตาโร่ครับอายุอานามถือว่าดีแล้วก็พอเหมาะพอเจาะครับอายุ ยี่สิบห้า ปีครับยี่สิบสอง สิงหาคมนี้จะอายุ ยี่สิบหก ปีส่วนสูงก็ไม่ได้สูงครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตรถามว่ามีสไตล์คล้ายใครผมมองว่าคล้ายๆกับคาร์ลอสเตเบสนะเป็นศูนย์หน้าจอมไถจอมลากเลื้อยแล้วก็กระชากเข้าไปยิงนะครับผมส่วนสูงก็พอๆกับเตเบสเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ตันเข้ากับเตเบสนะครับตอนนี้ครับเลาตาโร่เนี่ยสัญญาอยู่กับอินเตอร์ยาวนะครับถึงปี สองพันยี่สิบหก นะครับแต่ว่าณตอนนี้ครับอินเตอร์มิลานเนี่ยพวกเขาประสบปัญหาเรื่องของการเงินอยู่นะครับจริงอยู่ครับว่าพวกเขาเนี่ยเข้าชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแต่ว่าเจอกับแมนซิตี้ก็ไม่ใช่งานง่ายนะครับปัญหาคือว่าถ้าอินเตอร์ครับทีมนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าพวกเขาไม่ได้ไปเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าเลาตาโร มาร์ติเนสเนี่ยดูแล้วก็น่าจะต้องย้ายออกจากทีมไปอย่างแน่นอนครับเพราะดูแล้วเนี่ยนักเตะคนนี้น่าจะขายทำเงินได้มากๆเลยทีเดียวนะครับผมน่าจะเป็นนักเตะที่ขายได้แพงที่สุดของอินเตอร์ณเวลานี้ครับคำถามที่ผมว่าหลายคนก็คงคิดนะครับคือว่า แล้วค่าตัวอยู่เท่าไหร่ล่ะโอซิมเฮนเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบล้านแฮร์รี่เคนหนึ่งร้อยล้านปอนด์แต่ว่าอายุอานามก็เริ่มเยอะใช่ไหมครับทางด้านของเลาตาโร มาร์ติเนสเนี่ยถ้าให้ตีนะครับเต็มที่เนี่ยก็ไม่น่าจะเกินหนึ่งร้อยล้านยูโรครับก็ตกราวๆสัก แปด สิบเก้า เก้าสิบ ล้านปอนด์โดยประมาณ แต่อายุอานามก็ใช้กันได้ยาวๆพอสมควรนะครับผม คือต้องบอกงี้ครับทำไมถึงพูดว่าทำไมอินเตอร์เนี่ยมีโอกาสไม่ได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกเพราะว่าตอนนี้อินเตอร์อยู่ที่สามก็จริงนะครับ คือบอลเกาโชเนี่ยเอาไปสี่ทีมครับ แต่ว่าการที่อยู่ที่สามเนี่ยคะแนนมันไล่เลี่ยกันหมดเลยนะครับ ตอนนี้ในเกาโชมันเหลืออีกสามนัดนะครับ เอ ซี มิลานครับห่างกับอินเตอร์อยู่ที่ ห้าคะแนนนะฮะแต่ว่าลาซิโอเนี่ยตามติดอยู่เพียงแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้น เพราะฉะนั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ เกิดอินเตอร์เนี่ยของซิโมเนอินซากิเกิดไปพะวงกับแชมเปี้ยนส์ลีกว่าเอ้ยจะมีคนเจ็บก่อนนัดชิงหรือเปล่า โอเคแหละนัดชิงเนี่ยเตะตั้งแต่นู่นนะครับสิบมิถุนายน แต่ว่าถ้าเจ็บไปมันจะคุ้มหรือเปล่านะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมาธิหลุดขึ้นมาดีใจกันเกินเหตุขึ้นมาอีกสามเกมสุดท้ายเนี่ยถ้าพวกเขาพลาดมีโอกาสหลุดเลยเหมือนกันนะครับ ถ้าพลาดท่าให้กับ เอ ซี มิลานหรือว่าลาซิโออะไรแบบนี้มีโอกาสหลุดค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นอินเตอร์มิลานถ้าพลาดโควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกพวกเขามีโอกาสขายเลาตาโร่แต่ว่าถ้าได้ไปอันนี้ก็น่าคิด หรือถ้าอินเตอร์มิลานสามารถคว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกได้ ผมมองว่าเลาตาโร่ก็น่าจะย้ายยากอยู่เหมือนกันนะครับ ทีนี้ครับมาดูผลงานของเลาตาโร่กันหน่อยครับฤดูกาลนี้ ห้าสิบสอง นัดกับอินเตอร์มิลานยิงไป ยี่สิบห้า ประตูกับอีก สิบ แอสซิสต์ครับ ยิงในเซเรียอาไปถึง ยี่สิบ ประตูไม่ธรรมดาครับในแชมเปี้ยนส์ลีกครับยิงไป สาม ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์แล้วก็ช่วยทีมนั้นสามารถทะลุเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จนะครับ แล้วก็ในรอบรองก็ยิงใส่ เอ ซี มิลานซะด้วยนะครับผม ณ ตอนนี้ครับเลาตาโร่เนี่ยกำลังเบียดแย่งดาวซัลโวเกาโชกับวิกเตอร์โอซิมเฮนอยู่ครับ โอซิมเฮน ยี่สิบสาม เลาตาโร่ ยี่สิบ นั่นเองนะครับผมก็ต้องมารอดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรครับ ทางด้านของเลาตาโร่ครับเรามาดูกันหน่อยครับว่าผลงานก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ถ้าเราย้อนกลับไปครับในฤดูกาลที่แล้วครับผลงานของเลาตาโร่ มาร์ติเนสคนนี้เนี่ยก็ถือว่าใช้ได้และก็ไม่ธรรมดาครับ สี่สิบเก้า นัด ยี่สิบห้า ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์ถือว่าไม่ธรรมดาครับ ถ้าย้อนกลับไปครับ สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด กันบ้างเลยครับผม ผลงานของเลาตาโร่ มาร์ติเนสครับยิงไป สิบเก้า ประตูอีก สิบเอ็ด แอสซิสต์ถือว่า สาม ฤดูกาลเนี่ยที่ย้อนมาเนี่ย พูดถึงเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ มาดู สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ กันบ้างครับ ผลงานเป็นอย่างไรนะครับผม ยี่สิบเอ็ด ประตูกับอีก แปด แอสซิสต์ทำให้เห็นแล้วนะครับว่าผลงานของเลาตาโร่กับการเล่นที่อินเตอร์เนี่ยผลงานดีจริงๆนะครับ เอาแบบนี้แล้วกันนะครับ ให้ลองคิดว่าถ้าสมมุติเลาตาโร่มาเล่นกับลูกากู เพราะว่าถ้าลูกากูเนี่ย ไม่มีใครยืมต่อ ไม่มีอะไรยังไงต่อเนี่ยก็น่าจะกลับมาที่เชลซีอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นลองคิดดูนะครับว่าถ้าเป็นลูกากูกับเลาตาโร่ มาร์ติเนสอาจจะเปรี้ยงปร้างเหมือนเดิมก็เป็นไปได้หรือเปล่านะครับ แต่ก็น่าคิดเหมือนกันว่าดีลของเลาตาโร่เนี่ยจะมีความเกี่ยวข้องกับลูกากูหรือเปล่า ถ้าลูกากูนั้นไม่ได้อยากจะย้ายกลับมาที่เชลซีจริงๆ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับโพเชติโน่ครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าก่อนหน้านี้ครับที่สมัยที่พอชเนี่ยคุมสเปอร์อยู่ เขาเคยอยากได้เลาตาโร่ มาร์ติเนสคนนี้เป็นอย่างมากแต่เลวี่นั้นก็ไม่ได้ซื้อให้เพราะค่าตัวนั้นแพงและก็แรงมหาศาลนั่นเองนะครับผม ทีนี้ครับมาเรามารู้จักกับเลาตาโร่คนนี้กันสักนิดนึงนะครับผมว่าเขาคนนี้เป็นใครอะไรมาจากไหนและเริ่มเล่นฟุตบอลมาจากทีมอะไรกันบ้างนะครับเลาตาโร่ครับ โด่งดังมาจากทีมรีเนียนะครับผมในลีกบ้านเกิดครับจากนั้นมาครับก็มาอยู่กับลาซิ่งคลับนะครับแล้วก็ลาซิ่งคลับเนี่ยปลุกปั้นมาครับจนกระทั่งอินเตอร์มิลานครับเสริมทัพมาในช่วงของซัมเมอร์ สองพันสิบแปด ด้วยค่าตัวถึง ยี่สิบห้า ล้านยูโร ถือว่าเป็นค่าตัวที่ไม่ธรรมดานะครับผมย้ายมาในยุคของลูเชียโน สปาเลตินะครับผมด้วยวัยเพียงแค่ ยี่สิบ ปี สิบ เดือนกับอีก สิบสอง วันเท่านั้นนะครับซึ่งถือว่าไม่ธรรมดาณเวลานั้นนะครับทางด้านของเลาตาโร่ครับเป็นศูนย์หน้าที่ต้องบอกว่าเป็นคนที่มีความเร็วแล้วก็มีความพลิ้วแต่อาจจะไม่ได้คล่องมากนะครับแต่เป็นคนที่จบสกอร์ถ้าวันไหนแกมั่นใจเนี่ยอย่างเช่นในแชมเปี้ยนส์ลีกอาจจะเคยเห็นนะครับแบบลูกยิงแบบไม่น่าเข้าแกก็ยิงเข้าแบบงงๆเข้าไปได้แต่ถ้าช่วงไหนขาดความมั่นใจก็จะเหมือนในฟุตบอลโลกเลยครับยิงไปไหนอะไรก็ไม่รู้นะครับสำหรับทางด้านของเลาตาโร่ มาร์ติเนสคนนี้เพราะฉะนั้นถือว่าน่าสนใจครับเกี่ยวกับดีลนี้เจคอบสไตเบิร์กรายงานแล้วล่าสุดนี้ซาคินเซล่าก็รายงานว่าเชลซีน่าสนใจเพราะว่าถ้าดูจากใน list แล้วแล้วก็โอ้โหนักเตะหลากหลายคนค่าตัวแพงครับโอซิมเฮนหนึ่งร้อยห้าสิบล้านแฮร์รี่เคนร้อยล้านหรือลาเฟลเลอาเนี่ยก็เป็นหน้ากึ่งปีกซะมากกว่าซึ่งเลาตาโร่เนี่ยน่าจะเป็นเบอร์เก้าอาชีพแม้ว่าจะไม่ได้คมมากแต่พอชอาจจะคิดว่าเขามีคู่มือใช้คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันมาได้เลยเกี่ยวกับเลาตาโร่ มาร์ติเนสศูนย์หน้าทีมชาติอาร์เจนตินาคนนี้ชื่นชอบไหมหรือว่าไม่ชอบคอมเมนต์กันมาได้เลยครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องของ RacerBenzch Official กันด้วยกันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ